สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ จังหวัดประจวบ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบสี่ กิโลนะครับญาติธรรมทุกท่าน สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
อะไร บูชาที่บ้านได้นะครับ น้ำเก็บไว้ขวดสองขวดเป็นสีเหมือนคนได้ครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ยามเช้า ตอนนี้แดดเริ่มออกนะครับแดดเริ่มออกแล้ว เริ่มมีแสงแดด นะครับแต่ ดูจากพยากรณ์อากาศบอกว่าพายุเข้าสี่วันนะครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับ
ครับ
อ้าว
ไม่ครับไม่ได้เคาะครับหลวงตา ผมไม่ได้ผมไม่ได้หลวงตาเคาะ
หลวงตาท่าน หยอกพี่ ป๊อบนะครับว่า ไม่วางโทรศัพท์ก่อนนะครับ พี่ป๊อบมา อ่าคอย บังท้ายรถให้หลวงตานะครับตรงนี้นะครับเนาะ บางครั้งท่านง่วง กลัวท่านไปชนท้ายรถนะครับ
เดี๋ยวดื่มเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับ
เป็นมงคลได้เลยนะพี่นะ สาธุครับ ครับช่วงนี้ถนนโล่งนะครับญาติธรรมนะครับก็จะมีค่อยมี ญาติพี่น้องเรานะครับที่มานั่งรอเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีหมู่บ้าน เท่าที่มีก็จะเป็น ญาติธรรมที่ท่านขับรถ สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับเจอท่านก็ จอดนะครับริมถนนนะครับรอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ บรรยากาศยามเช้านี้ก็เดี๋ยว แดดเดี๋ยวครึ้มนะครับ เมื่อกี้ก็แสงแดด ตอนนี้ก็ครึ้มนะครับ ถนนจะโล่งนะครับวันนี้ช่วงเช้านี่ หมู่บ้านจะไม่มีนะครับหมู่บ้านจะไม่มีแล้วก็ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับแถวนี้นะครับสัญญาณมีน้อย ครับก็สำหรับด้านหลังนี่ก็จะเป็น พี่ๆกู้ชีพกู้ภัยนะครับแล้วก็ พยาบาลนะครับ พยาบาลที่คอย เอ่อเดินตามนะครับด้านหลังนะครับ คอยดูแลหลวงตานะครับอยู่ด้านหลัง
เก็บไว้ เก็บไว้บูชาที่บ้าน งานขึ้นครับ เก็บไว้บูชาที่บ้าน นี่ครับ
สาธุครับ สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ